คุณทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
เอามั้งไหมอ่ะ
<laughs>
ฮะ อย่าออกอย่างเดียวเดี๋ยวหมด ไม่เล็กเว้ยตัวนี้โอ้โห
ดูปลายคันครับ
ไม่เล็กครับไม่เล็กครับโอ้โห ไซส์อย่างเดียวเลยครับ ไปโฉบมาฮะหลังจากที่เราไปโฉบเข้ามา เฮ้ย ออกอย่างเดียวเลยเว้ย โอ้โห โอ้โหไซส์อย่างเดียวเลย
หน้าแดงเลยฮะ
ไซส์อย่างเดียวเลยครับ
ปลาดุก
ปลาดุกทะเลครับ ปลาดุกทะเลครับ เอาครีมมาป่ะพี่
เอามามา
ปลาดุกทะเลครับ action เขาดีจริงๆครับ ลงมาเลยครับ
นอนมาเลยฮะ
ดูดมาเต็มปากเลยครับ
มันใหญ่ดีจริงๆ วันนี้ครับ ขโมยเข้ามาครับ โชว์กล้ามหน่อยโอเค
ถึงครับถึงครับ
ตายครับตาย ตายหน้าที่
ตายแล้ว โอ้โห สะใจ
อีกหนึ่งช็อตครับสองนาทีสามสิบเก้าสี่สิบวิ กับบอเจเจ